Doppler นะครับรุ่น L สองห้าศูนย์ R อันนี้ก็เรียกเป็น handheld นะครับ ตัวเล็กๆ สายก็จะมางี้ สายคล้ายสายโทรศัพท์ เข้าตรงนี้เลย อันนี้เป็นช่องเสียบชาร์จ อันนี้ช่องใส่หูฟัง อันนี้ตัวปิดเปิด อันนี้เป็นตัวเร่งครับ เร่งเสียง อันนี้แสดงการอัตราการเต้นของใจอยู่นี้ อันนี้ตัว handheld นะครับ มันจะตัวเล็กๆ แต่เสียงชัดนะครับ เป็น Smith Doppler รุ่น L สองห้าศูนย์ R เป็น Doptone นะครับ เครื่องฟัง อัตราการเต้นของหัวใจทารกในครรภ์ ตัวนี้เป็นที่เก็บ เสียบอาจจะเป็นอย่างนี้ อาจจะไม่ใช้งาน